พี่น้อง ลุกขึ้นจากแพกันแล้วครับลุกจับแหครับสร้างแรงกดดันนิดนึง <laughs> แล้วก็ส่งสัญญาณส่งรหัสลับให้กันเปิดพี่น้องสวัสดีครับผม ขอสวัสดีกันครับกับวันอาทิตย์นะครับคลิปนี้วันอาทิตย์สีแดงพี่น้อง อาทิตย์ที่24นะครับกันยา66นะครับ อยู่ที่บ้านโคกเพชรนะครับตำบลเฉนียงอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ บัตรแพ550บัตรฝั่ง150นะครับ ก็ โอ้มีท่านผู้ชมนะครับนี่ครับสวัสดีครับลุงโพกครับลุงโพกครับลุงโพกมาแอบส่องด้วยครับ
ก็ดูตัวใหญ่
รอติดตามพี่น้องนะครับตอนนี้เขาบอกว่าสัญญาณ อย่าเพิ่งมาสัญญาณเวลายังไม่ถึง <laughs> ดูครับ ข้างๆแน่นอยู่ครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ รอบที่สองแล้วครับ <laughs> อ้าวมา รอบที่สองจะเป็นผลไหมครับ ก็แปลไม่ออกแล้วครับอะไรครับแต่เขาเข้าใจกันนะครับมันเป็นรหัสลับของเซียนแหครับ แหม พี่น้องต้องฟังตรงนั้นแน่นเลยครับดู เอาแล้วครับไอ้จัว ไปแล้วครับจวดดูเราฟังตรงนั้น <laughs> แน่นมาก เอาจวดแล้วครับชาแรกลงไปแล้วพี่น้อง จนเป็นผลแล้วครับ มา โอ้ยโดนแล้วครับมีโดนพญาร่มโดนโอ้ตรงนี้ก็มีโดนครับตัวใหญ่ เปิด โอ้ย มีโฮครับมีโฮครับ พอได้โฮครับพอได้โฮ สายใหญ่ครับสายใหญ่อยู่ปจีน
ไง
อ้าว โดนแล้วครับโดนแล้วครับตรงนี้
ไหนใครไหนโดน
อ้าว เขาบอกให้ผมรอถ่ายแกด้วยไม่รู้จะยังไงครับมา แพเขียวแพเขียวครับทีมงานตรวจเปเรซิ่งนะครับ อ้าวโดนแล้วครับชาแรกโดนแล้ว โดนอะไรไม่รู้ครับรู้แต่ว่าโดน เอารอลุ้นพี่น้องมา ลุ้นกันไปเรื่อยๆลุ้นกันไปยาวๆโอ้ยโดนอีกแล้วครับ ทำไมปลาโดดคนต้องตื่นเต้นครับผมไม่เข้าใจครับ <laughs> ขนาดคนถ่ายยังตื่นเต้นครับ โอ้ขึ้นแล้วครับตัวหนึ่งเป็นจีนหรือบึกไม่รู้ครับนู่น แถวกลางเลยครับโอ้น่าจะเป็นจีนครับเป็นจีน นู่นครับ มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ ยางครับโดนตัวเล็กไปสอง <laughs> ลูกสวาย โอ้โหดูครับทางนู้นขึ้นแล้วครับดู รอลุ้นครับตรงนี้นี่ครับแพเขียวๆแพเขียวๆโดนครับโอ้ดูพี่น้องไกลๆนู่น แพขาวๆครับแพขาวๆโดนตัวใหญ่ไปหนึ่งครับโอ้ จะขาดไปแล้วโอ้โดนทางนี้แล้วครับ โอ้ดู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 ปาน เรือนู่นครับสองตัวมั้งเมื่อกี้เนี่ย นู่นครับนู่นครับมาครับ3-4 ตัวโอ้ลูกปลาสวายครับ เป็นลูกปลาสวายนะครับ โอ้ดูของนู้นครับปลาจีนใหญ่แล้วดู นู่นครับกลางๆนู่น ปลาจีนใหญ่อีกตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้นี่ครับโอ้ <laughs> ได้โฮได้เฮกันอยู่ครับ อ๋อดูปลานิลพี่น้องเลาะฟางครับปลานิลใหญ่ครับ บาสเลยโอเค <laughs> น้ำบานครับเห็นน้ำบานพี่น้องมา เป็นปลาอะไรครับน้ำมันบานอยู่ครับปลาจีนหรือปลาอะไรอุ้ยดูยังโดดอยู่นู่นครับ นี่ครับเจ้านี้ครับดิ มาอยู่ให้ไหมครับ น้ำบานน้ำกระจายอยู่ครับเมื่อกี้นะ น่าจะอยู่นะครับน่าจะอยู่ โอ้ปลาในขึ้นแล้วครับนู่นปลาใน นี่ครับปลาในครับ เอามาอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมปึ๊บปึ๊บ น่าจะอยู่นะครับน่าจะอยู่นะครับ อยู่ครับปลาจีนเรียบร้อย ปาดมา ในหรือนอกแหไม่รู้แล้วครับ ในหรือนอกแหไม่รู้ครับเป็นน้ำมันบานเมื่อกี้ ทางนี้ครับทางนี้ครับโอ้โอ้ ดี นะ โอ้ปลาจีนยังโดดอยู่นู่นอยู่ครับดู มาอยู่ไหมอยู่ไหม น้ำบานน่าจะอยู่โอ้เกาะทุ่นหรือเปล่าครับ พันทุ่น น่าจะต่ำจากนอกแหมั้งครับ เป็นปลายี่สกครับ เป็นยี่สกพี่น้อง ทางนี้เข้าไหมเข้าไหม ยังครับยัง ตำแหแล้วครับตำแหแล้วครับได้ยินเสียงกองเชียร์แล้วครับ มาอยู่ไหมอยู่ไหม นะครับกำลังสาวขึ้นอยู่ครับ อยู่หรือว่าขาดไปแล้วครับ มา ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ครับ ยังเงียบอยู่ครับ บึ๊บบึ๊บ มาไหมโอ้อยู่ครับ น่าจะอยู่นะครับน่าจะอยู่ครับ ดูครับกองเชียร์ตั้งหน้าตั้งตารอดูครับบึ๊บบึ๊บก้มแล้วก้มแล้ว ปั๊บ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 จับหางจับหางแล้ว ยกขึ้นแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ผู้ใหญ่ร่มครับผู้ใหญ่ร่มโดนแล้วหนึ่งครับดู ผู้ใหญ่ร่มได้ปลาจีนใหญ่อยู่ครับ พี่น้องรอดูครับรอดูครับเม็ดขนาดนี้ครับเป็นปลาอะไรครับ น่าจะอยู่ในแหแล้วนะครับ
รู้จำนูนไป
ไม่รู้อยู่ผืนไหนนะครับไม่รู้อยู่ผืนไหนครับ
ไปได้หรอกได้ที่เดี๋ยวนะ
มาจะดึงขึ้นแล้วนะครับจะดึงขึ้นแล้วนะครับ มาจะดึงขึ้นแล้วนะครับโอ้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 ดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ดมา น่าจะยังอยู่ครับ ปลาอะไรครับมาลุ้นกันครับ ลุ้นว่าเป็นปลาอะไรแล้วก็ลุ้นว่าจะอยู่ไหม ได้หลายลุ้นอยู่ครับ ลุ้นครับปึ๊บ ทำไมเงียบล่ะครับ เม็ดแล้วเงียบเลยครับมันมุด สงสัยมุดโคลนหรือเปล่าครับ เอา อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ มีสิทธิ์ที่จะไม่ดุกยักษ์ก็ปลาในครับ
ไม่อยู่แล้วมั้งไปแล้ว
เอาปึ๊บปึ๊บ ไม่อยู่โอ้ไม่อยู่ครับไม่อยู่ เอาแล้วครับโดนอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าจะสอนแหแล้วครับ จะสอนแหแล้วนะครับ โอ้ เอามีการถามคนอื่นก่อนครับกรวบเลย จวด วงสวิงดีมากครับ มาลุ้นครับรอลุ้นสอนแล้วนะครับ มีสิทธิ์เป็นของใหญ่นะครับมีสิทธิ์เป็นของใหญ่ครับ เห็นเม็ดใหญ่อยู่ครับ ถ้าซ้อนแล้วไม่น่าพลาดนะครับ โอ้ เอา นี่ตาเอาขึ้นทางนี้แล้วครับ เป็นปลาจีน ปลาจีนตัวใหญ่อยู่ครับ เอามันออกจากฝั่งนี้หรือเปล่าครับฝั่งนี้ซ้อนอยู่ครับเห็นเม็ดเม็ดแล้วซ้อน อยู่ใกล้กันครับไม่รู้ยังไงครับ ปลาจีนใหญ่ครับปลาจีนใหญ่ เอาแล้วครับ ลงมามุดแล้วครับก่อนจะมุดจักแกบนอะไรปั๊บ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 ท่องคาถามั้งครับ <laughs> มุดไปแล้วรอลุ้นครับ สอนสองจะเป็นยังไงพี่น้องแต่เห็นเม็ดเม็ดอยู่ครับ จะได้อุ้มอะไรขึ้นมาครับ โดนหรือไม่โดนอยู่ไม่อยู่ โอ้อุ้มขึ้นมาแล้วครับอ้าว เป็นปลาจีนครับเป็นปลาจีน มาแพ็คคู่เลยครับตรงนี้อยู่ใกล้กันครับตาก็ตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ ทางนี้ก็อยู่ครับ มีเพิ่มเติมไหมมีเพิ่มเติมไหมพี่น้องเผื่อมีที่เพลาบ้างครับ เผื่อมีที่เพลาเผื่อมีที่เพลาบึ๊บบึ๊บบึ๊บ ไม่มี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 ครับผม อ้าวฝั่งนี้ฝั่งนี้เหมือนจะโดนปลาโอ้โดนปลาจีนครับตัวหนึ่ง ครับต้องเอากระสอบมาใส่เลยครับตัวนี้น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับ อ๋ออ้าวเห็นแก หวานเรื่อยๆอยู่ครับแต่เพิ่งจะโดนตัวใหญ่ครับ ปลาจีนครับรุ่นเดียวกันครับประมาณ ไซส์ 5-6 โลครับ อ้าวตะตุกโดนครับตะตุกโดน ครับเห็นแต่หางนู่น อ้าวทางนี้โดนอีกแล้วครับบ้านี่ โอ้ดีที่แกรู้จักชื่อผมครับแกเรียกให้ผมถ่าย ชื่อสรยาทมันดีอย่างนี้นี่เองครับเขาจำง่ายครับ <laughs> ถ้าเขาไม่เรียกผมหันไม่ทันหรอกครับ แกวางไปในเรือแล้วก็มองไม่เห็นหรอกนู่นครับเหมือนแต่ตุ๊นู่นแกไม่เรียกผมหรอกนู่น แกไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหน เห็นแต่หางครับนู่น ครับตรงถังไงเห็นแต่หางอยู่ครับ นู่นครับเจ้านู้นได้ปลาในครับ ครับปลาในขึ้นอีกแล้วครับ นู่นครับ เห็นแต่หางแวบๆอยู่ครับ เป็นปลาในครับปลาใน กล้องนี่อยู่หน้ากล้องนี่แหละครับปลาในตัวใหญ่ดิ โอ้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  ปลาในครับปลาในครับ <laughs> ปลาในครับ แกโดนหรือเปล่าครับแกโดนหรือเปล่าครับ เหมือนจะโดนเหมือนจะโดนครับเหมือนจะโดนครับ น่าโดนจริงๆ เป็นปลาจีนครับอ้าวสายใหญ่อยู่ครับ มาน้ำบานอยู่ครับน้ำบานอยู่ครับอยู่ไหมอยู่ไหมปึ๊บปึ๊บ โอ้ ปึ๊บน่าจะเป็นทีมงานตวนเป๋เรือซิ่งนะครับ อยู่ครับเห็นหางแล้วครับเห็นหางแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ไม่รู้ว่าจีนหรืออะไรนะครับน่าจะเป็นปลาจีนนะครับ ดูจาก จีนหรือยี่สกไม่แน่ใจครับมันไกลมากพี่น้อง น่าจะเป็นปลาจีนครับ ว้าว ได้โฮอีกแล้วครับ เอาละครับเอาละครับพี่น้องมันขึ้นมาเห็นหางน้ำอย่างใหญ่อะ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย <laughs> โอ้ยใจแหตกใจปลามันขึ้นใหญ่ นู่นครับนู่นครับเจ้านู่นครับได้ปลา นี่ครับ กดไว้อยู่ครับขาวๆครับขาวๆเป็นปลาอะไรเนาะ อุ้ยปลาตองกายตัวใหญ่เลยครับ ปลาตองกายครับปลาตองกายตัวยังใหญ่อะ นู่นครับกำลังจะเอาใส่ในนั้นนะครับตัวใหญ่ไม่ต้องเห็นแต่หางแวบๆนู่น ปลาตองกายครับเรียบร้อย ตัวใหญ่ครับ ก็ยังเก็บ กันอยู่เรื่อยๆอยู่ครับปลาเล็กส่วนปลาใหญ่ก็น่าจะซาแล้วครับ เห็นโดดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ยังไม่มีใครได้ขึ้นนะครับเป็นปลาจีน แล้วก็ปลาใหญ่ตัวอื่นๆก็น่าจะมีเหลืออยู่ครับ แพก็ห่างกันพอประมาณพี่น้อง หว่านกันสบายๆนะครับแล้วก็ เก็บปลาเล็กกันเรื่อยๆพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้เลยครับผมนะ พอได้เห็นปลาใหญ่กระโดดกันแซวซะอยู่พอได้เฮกันอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ลาแล้วครับเพราะว่ามันเงียบแล้วครับ ตามเก็บปลาเล็กอย่างเดียวครับตอนนี้ปลาใหญ่ก็อาจจะโชคดีหน่อยก็อาจจะโดนครับ